โฟกัสที่ฐานแฟน ถ้าคุณไม่มีฐานแฟนอะไรมันจะเกิดขึ้นรู้ไหม ผมจะบอกความลับให้นะครับลับวงใน คนรู้น้อยมากนะ พวกทำ content creator ทั้งหลายแหละเขาจะบ้ายอดวิว เขาจะสนใจว่าคลิปต่อไปจะคนดูเยอะแค่ไหน แล้วฉันถึงจะเปลี่ยนมาเป็นรายได้ บอกเพิ่ง train คนหนึ่งไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว วันนี้เขาส่งยอดมาให้ดูเลย 86,000 บาท เขาเกิดมายังไม่มีเคยมีเงินเข้าเยอะขนาดนี้ภายในวันเดียว ผมแค่สั่งการไปหนึ่งอัน บอกน้องไปทำอย่างนี้แล้วต้องทำด้วย แล้วเงินเข้าเกือบ100,000 บาทคือกำไรทำเงินฟรีๆ ไม่ต้องมานั่งหักต้นทุนอะไรทั้งสิ้น ถ้าใครเริ่มทำคอนเทนต์นะ คุณต้องไม่มากลยุทธ์แบบว่าอยากจะได้ยอดวิวแล้ว คือใครแข่งยอดวิวคือตายแน่นอนนะครับทุกคนคุณจะต้องมีกลยุทธ์ใหม่แล้วนะ ก็คือคุณจะต้องมีฐานแฟนที่แท้จริง ฐานแฟนที่อยากจะซื้อกับคุณแล้วซื้อกับคุณไม่ซื้อกับคู่แข่งคุณ แล้วซื้อกับคุณอยู่เรื่อยๆ แบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่จำเป็นต้องไปหาลูกค้าเรื่อยๆ จะเปิดคอร์สใหม่นะครับ ชื่อว่า New Money ปีใหม่ต้องมาเอาช่องทางหาเงินใหม่ๆนะครับในโซเชียล Early Bird 10 คนสุดท้ายเรียนออนไลน์เรียนซ้ำได้ตลอดชีพวันนี้ 9,900 เองเหรอวะ New Money 20โอ้โห แค่คุณรู้แค่ข้อ 2 ข้อ แล้วคุณลงมือทำอ่ะคุณได้ค่าเรียนกลับไปเลยอ่ะ